สวัสดีครับ พี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่1บัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และ บัตรชั้นที่4นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หัวหน้าสุวิทย์นะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร ท่านก็ได้โทรศัพท์มาหานะครับบอกว่าอยากจะให้พี่นนท์ช่วยเผยแผ่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทหารผ่านศึกซึ่งอาศัยอยู่ทั่วประเทศได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยว่าอย่างนั้น นะครับทางหัวหน้าสุวิทย์ท่านก็บอกว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับเกรงว่าพี่น้องทหารผ่านศึกที่มีความอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่อาจจะไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ทั่วทุกคนว่าอย่างนั้นทางหัวหน้าสุวิทย์ก็บอกว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยว่าอย่างนั้นอยากจะให้พี่น้องทหารผ่านศึกที่ อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ไม่พออยู่ไม่พอกิน อยากจะให้ได้ที่ทำกินว่าอย่างนั้นคือช่วงแรกเนี่ยผมได้คุยกับหัวหน้าสุวิทย์นะครับท่านก็บอกว่าทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยได้สำรวจมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งในช่วงประมาณสักกลางเดือนเมษายน 2567 ที่ผ่านมานะครับพอช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 ก็ได้แจ้งเรื่อง ไปที่สำนักงานทหารผ่านศึกเขตซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับบอกว่าให้แจ้งพี่น้องทหารผ่านศึกของเราด้วย ว่าให้เดินทางไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.ให้ไปยื่นคำร้องขอที่ดินทำกินจากนั้นขอถ่ายเอกสารคำร้องของสปก.เนี่ยกลับมาที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเมื่อ มาถึงสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวม หลักฐานเอกสารต่างๆแล้วส่งกลับไปที่สำนักงานใหญ่จากนั้น ทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักงานใหญ่เขาก็จะส่งไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ส่งไปที่ สำนักงานปฏิรูปที่ดินกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อ ให้ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินเขาตรวจว่า พี่น้องประชาชนที่ไปขอที่ดินทำกินเนี่ยท่านใดเป็นทหารได้รับใช้ชาติมาบ้างว่าอย่างนั้น นะครับจากนั้นเขาก็จะจัดสรรที่ดินทำกินแต่ลึกๆว่ามันจะได้แบบไหนอย่างไรนะครับทางหัวหน้าเขาก็บอกว่ายังไม่ทราบอันนั้นเป็นเรื่อง ของผู้บังคับบัญชาเพราะอย่างนั้นอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ วันนี้ผมก็ เลยมาย้ำเตือนพี่น้องนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยตัวของผมนนท์นาวินเองนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่นะครับการที่มานั่งพูดในช่อง YouTube และมีช่อง YouTube ช่องใหญ่นะครับถือว่าเป็นยูทูบเบอร์มีชื่อเสียงพอสมควรเลยพี่น้องหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ย พี่นนท์ลุงนนท์แกพออยู่พอกินพอเพียงแล้วนะครับอันนั้นก็คือเป็นภาพลวงพี่น้องนะครับที่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นภาพลวงทั้งนั้นนะครับอย่าไปเข้าใจผิดคิดเลยเถิดพี่น้องนะครับผมไม่มีที่ดินทำกินแม้ เพียงตารางนิ้วเดียวพี่น้อง ไม่มีนะครับเมื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยผมเป็นคนแรกนะครับที่เข้ามากระจายข่าวให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยได้รับทราบ นะครับก็ส่งข้อมูลเข้าไปในห้องกลุ่มไลน์ของพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับเมื่อส่งเข้าไปแล้วท่านสนใจหรือไม่สนใจนั่นเป็นเรื่องของท่านนะ จะมาว่าผมไม่ได้แต่เมื่อผมไปเห็นข้อมูลข่าวสารไปพบกับหลักฐานไปพบกับเอกสารซึ่ง ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยท่านได้ลงนามไว้ นะครับซึ่งดูแล้วนะครับเอกสารนี่มันชัดเจนมาก จากนั้นผมก็ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัด กาญจนบุรีนะครับก็ได้เดินทางมา ยื่นคำร้องขอที่ดินทำกินกับสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 บัตรชั้นที่ 2 บัตรชั้นที่ 3 และบัตรชั้นที่ 4 เนี่ย นะครับได้โทรศัพท์เข้ามาได้ส่งข้อความส่งข้อมูลเข้ามาในห้องไลน์ในห้องแชทใน Facebook เนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับบางคนดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยไม่รู้ละกี่ทุ่มกูก็ไม่รู้แหละก็โทรมานะครับจากนั้นก็ให้ข้อมูลไป นะครับเบื้องต้นหลักฐานเอกสารที่จะ ต้องนำไป ติดต่อประสานงานขอที่ดินทำกินกับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดก็คือ 1. สำเนาบัตรประชาชนเอาตัวจริงไปด้วยนะ สำเนาทะเบียนบ้านเอาตัวจริงไปด้วย สำเนาทะเบียนสมรสเอาตัวจริงไปด้วย มี3อย่างเพียงเท่านี้พี่น้อง พอเดินทางไปถึงนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ให้การดูแลให้การต้อนรับบริการอยู่แล้วเราก็บอกวัตถุประสงค์เขา นะครับบอกว่าผมมาขอที่ดินทำกินครับ จากนั้น ขออนุญาตเขาขอถ่ายเอกสารคำร้องเนี่ย สักหนึ่งฉบับครับผมจะนำไปให้กับสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกิจต้นสังกัดผม เพื่อ ขอที่ดินทำกินอีกครั้งหนึ่ง พอพูดถึงตรงนี้ เจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าเจ้าหน้าที่สปก.เนี่ยเขาก็จะอาจจะงงนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะผมเคยบอกพี่น้องหลายครั้งแล้วว่าทางเจ้าหน้าที่สปก.เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดเนี่ยเขาไม่รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับเขาก็อาจจะสงสัยเมื่อเขาสงสัยนะครับเราก็อธิบายนิดนึงบอกว่าเราเป็นทหารผ่านศึกรับใช้ประเทศชาติมาได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่1ที่2ที่3ที่4ก็แล้วแต่แนะนำเขาจากนั้นขออนุญาตขอเพียงเท่านี้ครับขอความอนุเคราะห์เพียงเท่านี้ค่ะ นะครับจากนั้นเขาจะถ่ายให้พี่น้องเขาไม่หวงเลย นะครับ หลังจากที่ได้เอกสารคำร้องจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปที่สำนักงานเขต เปิดประตูเข้าไปเลยพี่น้องเปิดประตูเข้าไปบอกว่าผมมายื่นคำร้องขอที่ดินทำกินกับสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ บอกแบบนี้เลยพี่น้องสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตทั่วประเทศเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องในสื่อโซเชียลเนี่ยหากฟังคลิปผมไม่ต้องมาถามแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นโครงการของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกที่ อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ไม่มีที่ทำกิน นะครับท่านไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องสงสัย นะครับหลายคนหลายท่านบอกว่ามันจริงไหมมันไม่จริงหรอกผมเคยไปขอตอนนั้นไปขอตอนนี้ก็ไม่ได้อันนั้นมันเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องข้อมูลในอดีตพี่น้องผมก็เคยไปขอ ผมเดินทางไป ในช่วงปีพุทธศักราช 2547 ในยุคของท่านนายกทักษิณชินวัตร จนป่านนี้ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่เมื่อช่วง2 เดือนที่ผ่านมาสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเนี่ย นะครับเขาก็แจ้งผมบอกว่าพี่นนท์มีที่ดินทำกินไหมเราก็บอกว่าไม่มีถ้าไม่มีตอนนี้เขามีโครงการนะพี่ จากนั้นเราก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขต นะครับทุกอย่างมันชัดเจนมากตรงนี้ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องสงสัยส่วนเรื่องจะได้หรือไม่ได้ นะครับเรื่องนี้มันไม่มีใครรู้มันไม่มีใครทราบแต่ พูดได้ ชัดถ้อยชัดคำว่ามันเป็นโครงการของ สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในยุคของท่านพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำเป็นผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ ทหารผ่านศึกพี่น้อง นะครับ ผมมา แจ้งข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องทหารผ่านศึกแล้วส่วนท่านจะไปหรือไม่ไปนะครับมันก็เป็นเรื่องของท่านแต่ถ้าหากพี่น้องทหารผ่านศึกท่านใดนะครับที่ไม่มีที่ดินทำกินนะครับลูกหลานเหลนหลนของท่านในอนาคตเนี่ยจะทุกข์จะยากจะลำบากเพราะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ซุกหัวนอน หากท่านเดินทางมาทำเรื่องในครั้งนี้ มันประสบผลสำเร็จได้ที่ทำกิน ครอบครัวลูกหลานเหลนหลนของท่านก็จะ อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีกิน หากท่านไม่ได้เดินทางมาแต่ปรากฏว่าเขาได้จริงๆพี่น้องท่านจะเสียโอกาสในทันที ท่านเสียโอกาสในทันทีเพราะฉะนั้น วันนี้ผมนำข่าวดีมาบอกท่านแล้วว่าสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ย เขาขยายเวลาปกติ เขาให้โอกาสให้เวลาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2567 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 รวมระยะเวลา 1 เดือน นะครับแต่มีพี่น้องทหารผ่านศึกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ไปโพสต์ตามหน้าสื่อตามเพจตามเฟซใน TikTok นะครับก็บอกว่าขอขยายเวลาในการทำเรื่องขอที่ดินทำกินเนี่ยออกไปอีกได้ไหมนะครับเรื่องนี้มันก็ ไปเข้าหูของท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำ นะครับท่านก็เลยสั่งการทันทีโครมเลยบอกว่ามีพี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเขาบอกว่า ระยะเวลามันกระชั้นชิดเกินไปเพราะฉะนั้นขยายออกไปอีกว่าอย่างนั้นก็เลยขยาย ระยะเวลาจากวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ไปถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ท่านฟังไม่ผิดครับท่านฟังไม่ผิด ทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขยายเวลาขอที่ดินทำกินกับพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 บัตรชั้นที่ 2 บัตรชั้นที่ 3 และบัตรชั้นที่ 4 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2567 อย่าลืม ผมเตือนคุณแล้วไปหรือไม่ไปเป็นเรื่องของท่านแล้วตอนนี้ คลิปนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารแต่เพียงเท่านี้ ฟังแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับเอาให้เยอะๆเพื่ออะไรเพื่อพี่น้องทหารผ่านศึก ที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้แชร์ออกไปพี่น้องแชร์ออกไปเยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ